สวัสดีค่ะส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงเรื่องผู้ชายคนนี้ก็มีหัวใจในตอนที่ห้าคนเลวที่รักเธอ ขอร้องให้ฉันไว้ชีวิตมันเธอก็ต้องเป็นเมียฉันก่อนนิโคตินเอ่ยย้ำอีกครั้งเลือกเอาระหว่างให้มันตายกับเธอเป็นเมียฉันเธอจะเลือกอะไรคนอย่างเธอฉันรู้ว่าเธอฉลาดพอที่จะรู้ว่าฉันจะทำอะไรมันและคนอย่างฉันทำได้แน่นอนอย่ามาอ้อนวอนให้ยากเลยเลวสารเลวหอมไม่มีคำไหนจะมาเปรียบเทียบผู้ชายอย่างนายได้อีกแล้วนายมันหน้าตัวเมียบีบบังคับคนไม่มีทางสู้ทำทุกอย่างเพราะความเห็นแก่ตัวของนายเองนิโคลัสเขาเป็นพี่ชายของนายเป็นสายเลือดเดียวกันกับนายนะ สายเลือดเดียวกันแล้วทำไมคิดว่าฉันอยากจะมีสายเลือดเดียวกับมันนั้นหรือทำไมนายถึงร้ายกับเขาได้ลงคอ หอมไม่เข้าใจนายนายโกรธเคืองอะไรเขานักหนาถึงได้ทำเรื่องเลวร้ายได้ขนาดนี้จำเป็นที่ฉันจะต้องสนใจคำพูดของเธอด้วยไหม คนแบบฉันกับมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ฉันเกลียดมันและคนแบบฉันจะไม่ยอมให้เธอได้ไปอยู่เสวยสุขกับมันแน่นอนต่อให้ต้องตายฉันก็ยอม ตินที่หอมเคยรู้จักไม่ใช่คนแบบนี้คนที่หอมเคยคุยด้วยเขาไม่ใช่คนแบบนี้ถึงเขาจะเลวแต่ก็ไม่น่าจะเลวขนาดนี้ฉันเกลียดเกลียดที่มันแย่งชิงของของฉันฉันเกลียดเธอที่มองข้ามความรักของฉันคนไม่ได้รักจะให้รักได้ยังไงเธอมันผู้หญิงใจร้ายน้ำหอมนายใจร้ายกว่าฉันมากนะตินฉันใจร้ายก็เพราะว่าฉันรักเธอเหตุผลงี่เง่านะสิฉันอยากให้เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมกลับไปเหมือนที่เราเคยคุยกันสนิทกันดูแลกันและกันเหมือนแต่ก่อนไม่มีทางต่อไปนี้หอมจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมกับนายอีกแล้วเพราะนายมันใจร้ายเกินสิ่งที่นายทำกับหอมวันนี้มันจะย้อนกลับมาทำร้ายนายเองนายจะต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานกับสิ่งที่นายทำกับหอมแน่ๆฉันจะรอดูวันนั้นฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเจ็บสักแค่ไหนฉันจะรอดูแต่ถ้าเธอยังอาลัยอาวรณ์มันอีกฉันจะฆ่ามันให้ตาย สารเลวนายมันคนเลวฉันชอบปากเก่งๆอย่างนี้ละฉันจะคอยดูคนปากดีจะทนได้สักกี่น้ำต่อให้นายทำอะไรนายก็ไม่มีวันได้หัวใจของหอมอยู่ดีงั้นเธอก็เป็นเมียของฉันก่อนแล้วกันเลวลองผัวเร็วๆอย่างฉันเป็นไรไปล่ะนิโคตินเอ่ยเสียงเข้มพร้อมกับย่างสามขุมเข้าไปหาน้ำหอมเขายืนอยู่ที่ปลายเตียงก่อนที่จะค่อยๆถอดเสื้อผ้าออกจนหมดนี่นายนายจะทำบ้าอะไรของนายน้ำหอมเอ่ยออกมาด้วยความตกใจ เมื่อได้เห็นนิโคตินถอดเสื้อผ้าออกจนหมด แก่นกายขนาดใหญ่ผหาชูชัน น้ำหอมหวาดกลัวกับท่าทางของเขาเหลือเกิน นิโคตินตามขึ้นมาคร่อมร่างของเธอเอาไว้ ไม่ ไม่ อย่า น้ำหอมร้องไห้ออกมาพร้อมกับส่ายหน้าไปมา เธอไม่ต้องการให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ เธอไม่ต้องการเป็นเมียเขา เป็นเมียของผู้ชายเลวๆที่อยู่ตรงหน้า ถ้าเธอไม่ดื้อ ฉันจะทำเบาๆ ฉันสัญญา ฉันจะไม่ทำให้เธอเจ็บ แต่ถ้าเธอดื้อ ไอ้นิโคลัส มันจะต้องเจ็บแน่นอน นิโคตินขู่ เขารู้ว่าจุดอ่อนของน้ำหอมอยู่ที่นิโคลัส เธอต้องยอมทำตามเขาแน่นอน ไอ้หน้าตัวเมีย ฉันถือว่านี่เป็นคำชมก็แล้วกัน น้ำหอมกรีดร้องออกมาทันที เมื่อนิโคตินฉีกชุดเจ้าสาวของเธอออก จนรู้สึกเจ็บไปหมดทั้งตัว ชุดบาดผิวหญิงสาวจนแดงเถือก เธอได้แต่ส่งสายตาอ้อนวอนขอร้องให้เขาหยุดการกระทำ แต่นิโคตินไม่สนใจที่จะรับฟังอะไรทั้งนั้น นิโคตินยิ้มร้าย จากนั้นก็ยื่นมือไปบีบที่อกอวบของน้ำหอมเบาๆ ร่างกายของผู้หญิงตรงหน้ามันช่างสวยงามเสียเหลือเกิน เพียงแค่เห็นอารมณ์ของเขาก็พุ่งพล่านไปทั้งกาย ยอมฉันดีๆ แล้วมันจะไม่ตาย การที่นายได้ฉันในวันนี้ นายจะได้แต่ตัว นายจะไม่มีวันได้หัวใจของฉันแน่นอน มันก็ไม่แน่ ถ้าเธอเกิดมีลูกกับฉัน ไม่มีทาง หอมไม่มีทางมีลูกกับนายแน่นอน โปรดเข้าใจเอาไว้ด้วย นายไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นพ่อของลูกหอมได้ คนที่เป็นได้มีเพียงนิโคลัสคนเดียวเท่านั้น มันเป็นมัน แล้วมันจะมีลูกกับเธอได้ยังไง นายรู้ยังไงว่าลัดเป็นมัน ฉันรู้ก็แล้วกัน ผู้หญิงทุกคนก็อยากมีลูกด้วยกันทั้งนั้น แล้วไอ้นิโคลัสมันทำให้เธอมีลูกไม่ได้ เธอยังจะเลือกมันอีกหรือ นิโคตินบีบคลึงอกอวบ จากนั้นก็ลูบลงมาที่หน้าท้องแบนราบ อย่า อย่ามาถูกตัวหอมนะ ทำไมฉันจะถูกตัวของเธอไม่ได้ ต่อไปนี้ร่างกายของเธอเป็นของฉัน ใครหน้าไหนก็ไม่มีสิทธิ์มาแย่งเธอไปจากฉันได้ หอมรังเกียจ ขยะแขยงนายที่สุด เอามือของนายออกไปจากตัวหอมเดี๋ยวนี้ ทำไมฉันต้องฟังคำสั่งเธอด้วย ฉันไม่สนว่าเธอจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจ เพราะอย่างไรเธอก็ต้องเป็นเมียฉัน คนที่ฉันรักมีเพียงผู้ชายที่ชื่อนิโคลัสเท่านั้น เมื่อได้ฟังประโยคนี้ นิโคตินก็ยิ่งโกรธแค้น เขากระชากชุดออกจากตัวของเธออีกครั้ง จนตอนนี้ร่างกายของหญิงสาวเปลือยเปล่า เขาไม่มีความอ่อนโยนเลยสักนิด เขากระทำกับเธอรุนแรง จนเธอเจ็บไปทั้งตัว ก็ดี รักมันให้มากๆ เวลาฉันเอาก็คิดถึงหน้ามันด้วยแล้วกัน ฉันอยากจะรู้เหมือนกันว่า ถ้ามันมาเจอตอนที่ฉันกับเธอกำลังเอากัน มันจะเป็นยังไง เลว นายมันคนเลว น้ำหอมร้องไห้ออกมาอย่างหนัก จนร่างกายของเธอสั่นเทา เพราะแรงสะอื้น นิโคตินก้มลงงับที่ยอดปทุมฐานของเธอ จากนั้นก็ตวัดลิ้นบนไปมา เขาหัวเราะผ่านลำคอ จากนั้นก็ใช้มืออีกข้าง บีบที่ยอดปทุมฐานอวบของเธอเบาๆ เลว นายมันเลว เธอรู้สึกขยะแขยง สัมผัสที่นิโคตินทำกับร่างกายของเธอ และเธอก็ไม่รู้ว่า เธอจะหลุดพ้นไปได้ยังไงกับสถานการณ์ตรงหน้า จบตอนที่ห้า คนเลวที่รักเธอ ในนิยายเสียงเรื่อง ผู้ชายคนนี้ก็มีหัวใจ เรามาต่อตอนที่หกกันเลยนะคะ สำหรับตอนที่หก เราให้ชื่อตอนว่า สัมผัสที่ซาบซ่าน เลว คนเลว น้ำหอมรู้สึกรังเกียจกับสัมผัสที่นิโคตินทำกับร่างกายของเธอ และหญิงสาวไม่รู้ว่าเธอจะหลุดพ้นได้อย่างไรกับสถานการณ์ตรงหน้านี้ นิโคตินซุกไซไปตามซอกคอของน้ำหอม เธอร้องไห้ออกมาอย่างหนัก ผู้ชายสารเลวอย่างนิโคตินกำลังจะย่ำยีเธอ แต่แล้วเสียงโทรศัพท์ของนิโคตินก็ร้องดังขึ้นอีกครั้ง เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา จากนั้นก็กดรับ เขามองหน้าน้ำหอม ก่อนที่จะกระตุกยิ้มที่มุมปากเบาๆ ชายหนุ่มกดรับ พร้อมกับเปิดลำโพงโทรศัพท์ ว่าไง มีอะไร ให้พวกผมจัดการเลยไหมครับนาย นายใหญ่มาคนเดียว แต่ยังมาไม่ถึงบ้านของนาย อีกประมาณ สามสิบ นาที คนของเราที่อยู่ที่นั่น รายงานมาเมื่อสักครู่ครับ เอาสิ นิโคติน เอ่ยเสียงเหี้ยม พร้อมกับกระตุกยิ้มที่มุมปากอีกครั้ง น้ำหอมได้ยินก็ยิ่งร้องไห้ออกมาอย่างหนัก คนหนึ่งจ้องที่จะทำร้าย อีกคนก็ไม่รู้ว่าจะถูกกระทำ นิโคลัสไม่มีทางสู้ได้อยู่แล้ว ไม่ อย่า อย่า ได้โปรด ได้โปรด น้ำหอมร้องไห้อ้อนวอนคนตรงหน้า ใจของเธอตอนนี้มันหวาดกลัว กลัวนิโคตินทำร้ายนิโคลัส และเธอยอมให้คนที่เธอรักถูกทำร้ายไม่ได้ ถ้าเธอยอมฉันดีๆ ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำร้ายผู้ชายคนนั้น เพราะต่อให้เธอพยายามมากแค่ไหน เธอก็ไม่สามารถออกไปจากห้องนี้ได้แน่นอน อย่า อย่าทำร้ายเขาได้ไหม หอมขอร้อง ริมฝีปากบางของหญิงสาว สั่นระริก พร้อมกับเอ่ยคำวิงวอน น้ำหอมรู้ดีว่า อย่างไร เธอก็ไม่รอดจากตรงนี้แน่นอน เธอควรจะต่อรองอะไรกับเขามากกว่า แม้ในใจจะแสนเกลียดชังเขาเหลือเกิน ถ้าเธอยอมตัดขาดจากมัน เธอยอมเป็นเมียฉัน ฉันก็จะไว้ชีวิตมัน หอมไม่ได้รักนาย แล้วหอมจะเป็นเมียนายได้ยังไง น้ำหอมเอ่ยออกมาด้วยความเจ็บปวด ไม่เกี่ยวกับรักหรือไม่รัก ต่อให้เธอไม่ได้รักฉัน แต่เธอก็ต้องเป็นเมียของฉัน หอมไม่ได้รักนาย หอมไม่สามารถมีเซ็กกับคนที่ไม่ได้รักได้หรอก การมีเซ็กไม่จำเป็นต้องรัก ผู้ชายทุกคนรู้ดี คำพูดของนิโคตินทำให้น้ำหอมสะอึกไปไม่น้อย เวลานี้หญิงสาวไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วจริงๆ เธอคงต้องกลายเป็นนางบำเรอของเขาแน่ๆ เธอไม่เห็นทางที่จะหลุดพ้นไปจากตรงนี้ได้เลย แต่เพื่อชายที่เธอรัก เธออาจจะต้องยอม ต่อให้เธอพยายามจะเอาตัวรอดไปจากตรงนี้ เธอก็คงทำไม่ได้เลย เพราะการที่จะหลุดพ้นไปจากนิโคติน มันไม่ใช่เรื่องง่าย และเธอก็ไม่ต้องการให้นิโคตินทำร้ายคนที่เธอรัก ขอเวลาได้ไหม หอม หอมยังไม่พร้อม เธอเอ่ยเสียงสั่น ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมถึงพูดออกไปแบบนั้น แต่เธอก็ไม่มีหนทางเลือกอีกแล้ว แม้ว่าสิ่งที่เธอจะทำมันฝืนใจมากมายเพียงใดก็ตาม อย่ามาถ่วงเวลา อย่าคิดว่ามันจะมาช่วยเธอได้ เพราะฉันจะไม่มีวันให้มันทำได้แน่นอน ถ้าเธอไม่ตกลงในสิ่งที่ฉันบอกกับเธอ เธอก็เตรียมตัวดูศพของมันได้เลย ฉันจะไม่ปล่อยให้มันหายใจได้แน่ๆ เลว นายมันเลว เลวจริงๆ เลวๆแบบฉันจะเป็นผัวของเธอไงล่ะ ฉันไม่มีทางที่จะปล่อยให้เธอหลุดมือไปแน่นอน ไม่ ไม่นะ น้ำหอมส่ายหน้าไปมา นิโคตินแสยะยิ้มร้าย ก่อนที่จะเดินไปเปิดลิ้นชัก แล้วหยิบบางสิ่ง สีขาวออกมา จากนั้นก็หยิบน้ำแล้วเดินขึ้นมาหาเธอ นาย นายจะทำอะไร น้ำหอมเอ่ยขึ้นด้วยความหวาดกลัว นิโคตินบีบปากของเธอ จากนั้นก็หย่อนมันลงไปแล้วตามด้วยน้ำ น้ำหอมพยายามดีดดิ้น แต่ก็ไม่สำเร็จ เธอได้กลืนมันลงไปในคอเรียบร้อยแล้ว เธอมองหน้านิโคตินด้วยน้ำตานองหน้า ผู้ชายคนนี้ชั่วช้าสารเลวที่สุด หญิงสาวไม่รู้จะหาคำไหนมาเปรียบเทียบกับเขาดี เขามันสัตว์นรกส่งมาเกิดชัดๆ นาย นายเอาอะไรให้หอมกิน สิ่งที่เธอกินไปจะทำให้เธอมีความสุขยังไงล่ะ คนสารเลว เจ็บไหม นิโคติน เอ่ยพร้อมกับจับที่ข้อมือของน้ำหอมเบาๆ ตอนนี้ข้อมือของเธอแดงเถือก เพราะถูกมัดด้วยเชือก แววตาของเขาไหววูบเพียงนิดเดียว ก่อนที่จะปรับเย็นชาเหมือนเดิม นายไม่ต้องมาเสแสร้ง หอมเกลียด หอมเกลียดนาย นายได้ยินไหมว่าหอมเกลียดนาย คนแบบฉันมันชินแล้วล่ะกับคำแบบนี้ ต่อให้เธอเกลียดฉัน ขยะแขยงฉัน ฉันก็ไม่มีวันปล่อยเธอไป นายทำแบบนี้ทำไม นายมันคนใจร้าย คนไม่มีหัวใจ ถ้าฉันไม่มีหัวใจ ฉันคงจะร้ายกาจมากกว่านี้ นิโคตินเอ่ยขึ้น พร้อมกับบรรจงแกะเชือกที่มัดข้อมือน้ำหอมออก จากนั้นเขาก็ลุกไปนั่งที่เก้าอี้ นาย นี่นายจะปล่อยหอมไปแล้วใช่ไหม นายจะไม่ใจร้ายแล้วใช่ไหม น้ำหอมเอ่ยขึ้นอย่างดีใจ นิโคตินเค้นหัวเราะในลำคอเบาๆ เธอเอาสมองส่วนไหนของเธอมาคิดว่าฉันจะปล่อยเธอไป เขามองร่างเปลือยเปล่าของน้ำหอมที่นั่งอยู่บนเตียง เธอกำลังจะลุกไปหยิบชุดในตู้เสื้อผ้าของเขานนาย น้ำหอมชะงักมือที่เปิดตู้เสื้อผ้าก่อนจะหันมาหานิโคตินที่นั่งมองร่างเปลือยเปล่าของเธอ ตอนนี้ร่างกายของน้ำหอมมันร้อนวูบวาบไปทั้งกาย ถ้าอยากไปก็รีบออกไปสิ นาย นายมันเลว น้ำหอมเอ่ยพร้อมกับใช้มือเรียวเล็กลูบไปตามเนื้อตามตัวของเธอ ตรงใจกลางความสาวมันร้อนและมันเริ่มตอดรัดรุนแรง นิโคตินมองร่างเปลือยเปล่าขาวเนียนพร้อมกับหัวเราะออกมา เขาหยิบบุหรี่ราคาแพงออกมาสูบแล้วพ่นควันขาวลอยคุ้งเต็มไปหมด ไม่ได้รู้สึกอะไรกับคำพูดของน้ำหอมเลยสักนิด เขาฟังคำพูดนั้นจนชินชาเสียแล้ว เขามันคนเลว ชายหนุ่มรู้ตัวดี น้ำหอมเปิดตู้เสื้อผ้าของเขาแล้วหยิบเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ออกมาใส่ เธอกัดริมฝีปากตัวเองเพื่อระงับความอยากที่บังเกิดขึ้นกับร่างกายของหญิงสาวตอนนี้ เธอต้องห้ามมันให้ได้ ออกไปสิ นาย นายมันเลว น้ำหอมใช้มือบีบที่อกอวบของตัวเอง เธอพยายามห้ามความรู้สึกอยาก เธอใช้มือลูบไล้ไปทั่วร่างกายที่เปลือยเปล่า ยิ่งปลุกปั่นความกระสันให้ลุกโชนมากกว่าเดิม น้ำหอมตัวสั่น พยายามระงับอาการเสียวกระสันเอาไว้ ริมฝีปากบาง เม้มเป็นเส้นตรงเพื่อห้ามความรู้สึก นิโคตินลุกขึ้นจากที่นั่ง แล้วก็เดินไปล้มตัวนอนหงายอยู่บนเตียง น้ำหอมมองร่างกายของนิโคติน ก่อนที่จะรีบติดกระดุมลวกๆ และจะเดินไปเปิดประตู เสียงหวานเผลอครางออกมาอย่างเสียวกระสัน เมื่อเธอใช้มือลูบไปที่ดอกกุหลาบอวบอุ่มสีชมพู ความร้อนแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เธอใช้มือจับไปที่ลูกบิดประตู แต่มันล็อกจากด้านนอกออกไปไม่ได้ นาย นายปล่อยฉันไปเถอะนะ น้ำหอมพยายามอ้อนวอนอีกครั้ง แต่นิโคตินไม่สนใจที่จะรับฟังมัน เขากลับนอนเฉย ไม่สนใจอะไร แม้ว่าเธอจะอ้อนวอนเขามากมายแค่ไหนก็ตาม ปล่อย ได้โปรด ปล่อยฉันไปเถอะนะ เธอมองหน้านิโคตินทั้งน้ำตา ร่างกายของเธอมันร้อนรุ่มไปด้วยอารมณ์สวาท ร่างกายของเธอเริ่มสั่นเกร็งมากขึ้นกว่าเดิม ขึ้นมาหาฉันสิ ฉันจะทำให้เธอหายอยากเอง เลว นายมันเลวจริงๆ น้ำหอมพยายามห้ามความรู้สึกร้อนรุ่มในกาย เธอพยายามเปิดประตูอยู่นาน แต่ก็ทำไม่ได้ หญิงสาวพาร่างสันเทาของตัวเองไปนั่งลงบนโซฟา เมื่อนั่งลงแล้ว เธอก็กางขาออก นิโคตินมองการกระทำของน้ำหอม ก่อนที่จะยิ้มออกมา เขาจับแขนกาย รูดขึ้นลง พร้อมกับมองหน้าหญิงสาว มือเรียวของเธอรูปไล้ไปที่ดอกกุหลาบอวบอูม จากนั้นก็เริ่มบดบีบ หญิงสาวกางขาออกให้มากขึ้นกว่าเดิม จากนั้นก็เริ่มใช้นิ้ว แม้ว่ามันจะเจ็บ แต่มันก็เหมือนจะเป็นทางเดียว ที่จะทำให้เธอหายจากอาการบ้าๆนี่ แต่ทว่ามันกลับยิ่งเพิ่มความอยากมากขึ้นกว่าเดิม น้ำหอมกระหน่ำนิ้วเข้าออกอย่างรัวเร็ว มันทั้งเจ็บทั้งเสียว น้ำสีใสไหลรินออกมาเปื้อนโซฟา โดยเธอใช้มืออีกข้างบีบไปที่อกอวบ จากนั้นก็สอดมือเข้าไปบีบ แล้วเขี่ยวนไปยอดปทุมถันของเธอเอง จนมันแข็งเป็นไต เสียงหวานครวญครางออกมาอย่างเสียวกระสัน ร่างกายของเธอร้อนรุ่ม ราวกับมีเปลวไฟแผดเผา หญิงสาวจะหยุดความต้องการได้อย่างไรตอนนี้ ร่างกายของเธอตอนนี้ร้อนรุ่ม ทั้งทั้งที่เครื่องปรับอากาศแผ่ความเย็นลงมา ประทะกับร่างกายของเธอ แต่ตอนนี้ความต้องการมันมากมายเสียเหลือเกิน นิโคตินมองการกระทำของน้ำหอม ตอนนี้เธอกำลังฝืนความรู้สึกของตัวเองอย่างหนัก แต่อีกไม่นาน เธอจะเป็นฝ่ายขอร้องเขาแน่นอน เพราะสิ่งที่เธอกินเข้าไปกำลังเริ่มออกฤทธิ์ จู่โจมเธอรุนแรง มือบางบีบสลับเขี่ยบนยอดประทุมฐานของเธอเอง ความร้อนชาเข้ามาแทนที่ ร่างกายของเธอบิดเร่าไปมา ทุกทีที่สะกิดปลายยอดฐานสีหวาน เธอก็ต้องตกอยู่ในห้วงเพลิงพิศวาสจนยากที่จะถอนได้ ลมหายใจของหญิงสาวหอบกระชั้น อกสร่างกระเพื่อมขึ้นลงตามจังหวะหายใจ เธอกระหน่ำแยงนิ้วเข้าออก แม้มันจะเจ็บ แต่มันก็เสียวมากมายเหลือเกิน น้ำหอมเผลอส่งเสียงครางกระเสาออกมาอย่างแผ่วเบา เพื่อระบายความเสียวซ่านรันจวน ที่มันโหมกระหน่ำใส่ร่างกายเธอ มีไหวแล้ว ร่างบางเล็ก เกร็งอย่างหนัก หญิงสาวร่อนสะโพกเพราะความเสียวซ่าน แผ่ไปทั่วทั้งร่างกายของเธอ ตอนนี้เธอไม่มีคำว่าอายอยู่ในหัว รู้ทั้งรู้ว่านิโคตินจ้องมองเธอไม่วางตา น้ำหอมกรีดร้องออกมาอย่างสุขสม พร้อมกับปล่อยน้ำหวานออกมาจนเปรอะเปื้อนโซฟาเต็มไปหมด แต่ความอยากมันก็ไม่ลดละลงเลย แม้จะปลดปล่อยไปแล้วก็ตาม ร่างกายของเธอกลับร้อนรุ่มรุนแรง ความต้องการถาโถมเข้าใส่เธออีกครั้ง ความต้องการที่มีมากครั้งนี้มันมากมายกว่าเดิม และนิ้วก็ไม่สามารถช่วยอะไรเธอได้อีก เธอมองไปที่นิโคตินที่นอนรูดแขนกายขึ้นลง เมื่อสมองสั่งต่อต้าน แต่ร่างกายของเธอกลับต้องการ เธอจึงลุกขึ้นจากโซฟา แล้วตรงไปหาเขาทันที นิโคตินเค้นเสียงหัวเราะออกมาอย่างชอบใจ มองหน้าน้ำหอมที่ขึ้นมาบนเตียง ตอนนี้หญิงสาวทนฤทธิ์มันไม่ได้แล้ว ได้โปรด ได้โปรดช่วยฉันหน่อย เธอเอ่ยขึ้นทั้งน้ำตา เธอไม่สามารถทนความต้องการที่มีตอนนี้ได้อีกแล้ว เธอรู้สึกต้องการจนทนไม่ได้ ทำเองสิ ฉันไม่ได้ขืนใจเธอนะ ถ้าอยากได้ เธอก็ต้องทำเอาเอง เลว ไอ้คนเลว น้ำหอมขึ้นคร่อมร่างของนิโคติน จากนั้นก็จับแก่นกายถูไถไปที่ช่องทางรักของเธอ เพียงแค่สัมผัสส่วนนั้น หญิงสาวก็รู้สึกเสียวซ่านแทบขาดใจ นิโคตินหลับตาพริ้ม ครวญครางออกมาทันที เมื่อน้ำหอมพยายามยัดแก่นกายเข้าไปในช่องทางรักของเธอ จบตอนที่หก สัมผัสที่ซาบซ่าน ในนิยายเสียงเรื่อง ผู้ชายคนนี้ก็มีหัวใจ